สวัสดีค่ะ มีอะไรจะอวดอีกแล้วนะคะ ทำเอง 100% เลยค่ะ นี่ ทำเองนะคะ เป็นไข่เค็มค่ะ ซื้อไข่เป็ดมา2แผงนะคะ แผงละ120 บาท เอามาล้างให้สะอาดเลยนะคะ แล้วก็ศึกษาวิธีทำใน YouTube เอานะคะ ได้ไข่เค็มมา นี่1ตะกร้าเลยนะคะ 60 ฟอง ไข่เค็มค่ะ ไข่เค็มจากร้านทิพย์นะคะ นี่ไข่เค็มไข่เป็ดนะคะ 2แผงนะคะ วิธีการทำนี่คือง่ายมากเลยค่ะ ที่พี่ทิพย์ทำนะคะ ก็คือ ใช้หม้อใบใหญ่เลยนะคะ ใส่น้ำประมาณ3ลิตร แล้วก็ตักเกลือ พี่ทิพย์ใช้เกลือเม็ดค่ะ ประมาณ1กระปุกของกะปิบุญห่อนะคะ น้ำหนักประมาณ 450 กรัมนะคะ ก็ตักเกลือเม็ดใส่เกือบเต็มกระปุกนั้นนะคะ ใส่ลงไปในน้ำ แล้วก็ต้มน้ำเกลือค่ะ ให้ละลาย แล้วก็น้ำเดือดจนสุกหมดเลยนะคะ น้ำเกลือเดือด แล้วก็ตั้งพักให้น้ำเกลือ ไม่เย็นนะคะ แล้วก็ไข่เป็ดเนี่ยก็เอามาล้างให้สะอาดนะคะ ล้างให้สะอาดเลย ให้เป็นสีขาวแบบนี้นะคะ ใช้สกอตไบรท์ถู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 นะคะ แล้วก็ตั้งพักให้แห้ง วางลงไปในภาชนะกระติกนะคะ ที่ทิพย์ใช้กระติกน้ำแข็งอะค่ะ แล้วก็วางไข่เรียงลงไปนะคะ แล้วก็นำน้ำเกลือที่ อุณหภูมิปกติแล้วที่เราต้มสุกอะค่ะ เทลงไปนะคะในกระติก แล้วก็ ปิดฝาทิ้งไว้ ดองเอาไว้ 15 วันให้น้ำเกลือท่วมไข่นะคะ ทุกฟองเลย ก็วันนี้ก็ครบ 15 วันแล้วนะคะ ก็เลยนำไข่เนี่ยค่ะ เอามาต้มนะคะ แล้วก็ใช้น้ำเกลือที่เราดองอะค่ะ เทลงไปในหม้อต้มกับไข่นี้เลย เพิ่มความเค็มเป็นนิดนึง ปรากฏว่าก็ ให้หลายๆคนชิมนะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็บอกว่าโอเคนะ อร่อยผ่าน ให้คุณแม่ชิม ให้ เพื่อนชิมนะคะ เขาบอกว่าก็ได้อยู่นะ ก็อร่อยดีผ่าน เนี่ยค่ะ เดี๋ยวจะเอาขายค่ะ นอกจากทานกินแล้วก็เอาไว้ขายได้นะคะ 3 ฟอง 20 นี่นะคะ ไข่เค็ม ทำกินง่าย ทำขายได้กำไรนะคะ นี่นะคะ ขยันทำกินค่ะ ไม่อดนะคะ แล้วก็มีตังค์ด้วย วันนี้ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ